ตัวที่ปริ้นไปเมื่อวานอะ
ฉันให้แล้ว
วันนี้เราจะทำแกงเขียวหวาน
อืม
ทรงเครื่องปลาดุก นะคะ อันดับแรกใส่กะทิ อันนี้คือกะทิ หางกะทิ ซื้อได้ตามหางกะทิก็คือกะทิที่เขาคั้นธรรมดา น้ำแรกก็คือหัวกะทิ แต่เนื่องจากมันน้อยแล้วก็ใส่หัวกะทิไปหน่อย เพื่อให้มันเยอะขึ้น
ใส่เยอะไหมอะหัวกะทิอะ
จริงๆอ่ะต้องใส่ตอนท้ายตอนที่น้ำค่อนข้างเดือดแล้ว
อ่า
แล้วก็ใส่หัวกะทิ แต่เนื่องจากกะทิมันน้อยแล้วก็ใส่น้ำเปล่าไปหน่อยเพื่อไม่ให้มันเข้มข้นมากขึ้น แล้วก็ส่วนเครื่องปรุงส่วนผสม ก็คือจะมีพริกแกงแกงเขียวหวานแต่จริงๆอ่ะก็คืออันนี้เป็นสำเร็จรูปเนื่องจากไม่มีเวลาใช่ปะ
อืม
ก็ ซื้อได้ตามตลาดนัดเป็นขีดๆจะเป็นเขียวๆเป็นพริกแกงตามแกงเขียวหวาน แล้วก็ เครื่องปรุงต่างๆก็มีถั่ว มี มะเขือกระชายแล้วแต่ถ้าชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ใส่ ก็ใส่แครอทก็ได้ แล้วก็ปลาดุก ก็พริก อย่างที่บอก ถ้าปกติใช้พริกชี้ฟ้า แกงเขียวหวานส่วนใหญ่ถ้าคนไม่กินเผ็ด แต่นี้ ถ้าไม่กินเผ็ดคนไม่กินเผ็ดให้เอาไส้ข้างในออกพริกเผ็ดที่ไส้ แล้วก็ใบโหระพา